อย่าให้อารมณ์เป็นนายชีวิตของเรานะคะ ถ้าวันนี้มีอะไรที่ไม่ได้ดั่งใจนะคะ และไม่เป็นไปตามที่คุณคิดไว้สักเท่าไหร่ คุณก็เริ่มจะรู้สึกไม่ดีกับมัน หรือว่าคุณเริ่มที่จะอารมณ์ไม่ดี เรามาลองปรับอารมณ์ด้วยวิธีของครูกันนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ให้คุณโฟกัสที่การหายใจค่ะ การหายใจเข้าและออกเนี่ยนะคะ ให้คุณเริ่มจากการหายใจเข้าให้ลึกที่สุด แล้วก็หายใจออกให้ลึกที่สุด คุณทำแบบนี้นะคะ หายใจยาวแบบนี้เป็นเวลาห้ารอบค่ะ คุณรู้ไหมคะว่าการโฟกัสที่ลมหายใจเข้าและออกยาวๆเนี่ย เป็นรูปแบบหนึ่งของการปรับพลังงานในตัวเรานะคะ จะช่วยให้คุณเนี่ยรู้ตัวนะคะ แล้วก็ไม่ปล่อยให้ตัวเองเนี่ยไหลตามอารมณ์ ช่วยให้คุณมีสติในการตัดสินใจรวมถึงมีการแสดงออกที่ดียิ่งขึ้นค่ะ ครูเชื่อจริงๆนะคะว่าทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงแล้วก็เป็นคนที่ดีขึ้นได้ อย่าลืมกดติดตามเพื่อพัฒนาตัวเองไปด้วยกันนะ